สวัสดีค่ะเด็กๆวันเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆไปทำเกมภาพตัดต่อกันนะคะ วันนี้เราจะทำเกมภาพตัดต่อวันดินโลกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ อันนี้เลยค่ะเด็กๆกาวนะคะ อันแรกคือกาว ต่อไป กรรไกรนะคะกรรไกรนะคะของเด็กๆจะมีอยู่ในกระเป๋าวิเศษนะคะ อีกอันนึงก็คือกระดาษแข็งๆหน่อยนะคะ แต่วันนี้ครูเปิ้ลจะใช้เป็นกระดาษ ที่มัน เขาเรียกว่าติดอยู่ขนมปลาหมึกนะคะเขาเรียกกระดาษปลาหมึกนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออันนี้เลยค่ะใบงานของเรานะคะ หน้านี้หน้าดินโลกวันดินโลกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานแล้วเปิดขึ้นมาหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเกมภาพตัดต่อกันนะลูก เริ่มจากเราตัดนะคะ ตัดขอบข้างนอกก่อนนะคะ ตัดให้มันเป็นขอบให้ตรงเส้นนะคะลูกนี่ตัดลงไปเลย ข้างในเรายังไม่ตัดนะคะ เราตัดแต่ขอบรอบนอกก่อนนะคะ เด็กๆก็ตัดไปนะคะ เด็กๆก็ตัดไปเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตัดให้ตรงเส้นนะคะลูก ตัดให้ตรงเส้น มันจะได้สวยๆนะคะ ถ้าไม่ตรงเส้นมันก็จะออกมาไม่สวย ตัดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ตัดให้ครบทั้ง4ด้านเลย 4แถบไปเลยนะคะ คุณครูเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ ตรงกลางนี้เรายังไม่ตัดนะคะ ลูกเรายังไม่ตัด เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ นี่เลยกระดาษ แข็งหรือกระดาษปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทากาวข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็เอามาแปะ เวลาทากาวนะคะ เวลาทากาวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ลูกทาให้ทั่วแผ่นนี้เลยนะคะ และเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราตัดตรงกลางแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดเนาะลูกเนาะเดี๋ยวเรามาทากาวกันเลย คุณครูทากาวก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดนะคะ เด็กๆก็ใช้มือก็ได้ หรือว่าจะใช้แปรงสีฟันก็ได้นะคะ แปรงสีฟันเก่าๆค่ะเด็กๆ คุณครูจะใช้แปรงสีฟันเก่าๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เด็กๆเนี่ยนะคะ จุ่มกาวลงไปแล้วก็ลูดนะคะ มันก็จะไวนิดนึงนะคะ ทาลงไปให้ทั่วเลยค่ะเด็กๆ นี่เห็นไหมคะ คุณครูก็จะทา เด็กๆก็ทานได้นะคะ มันง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ทาให้ทั่วเลยนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตัดข้างในแล้วเนี่ย ถ้าเราทาไม่ทั่ว เราตัดข้างในแล้วมันกระดาษมันจะหลุดนะคะ พอเราตัดเป็นชิ้นข้างในแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆใช้แปรงอย่างนี้นะคะ เด็กๆใช้แปรงแบบนี้นะคะ มันก็จะไวนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ใช่ไหมคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ทีนี้พอเราได้ทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราพลิกมาค่ะ เราเอาไปแปะนะคะ แปะลงไปในกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไปในกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้ นี่เลย จับให้ดีนะคะ ลูกระวังมันจะย่นนะคะ รู้สึกว่าของคุณครูจะเริ่มย่นแล้วนะคะ ค่อยๆค่อยๆแปะลงไปนะคะ ค่อยๆแปะลงไป แปะลงไปทีละหน่อย ค่อยๆลูด ค่อยๆรีดลงไปค่ะเด็กๆ เพราะว่ากาวมันเยอะนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็แปะก็จะได้ นี่เห็นไหมคะ พอเราแปะลงไปอย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราตัดค่ะ ตัดขอบนี้ก่อนเลยนะคะ ตัดขอบก่อนเลย เพราะว่าเด็กๆจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัดเลย ตัดขอบเลยนะคะ ตัดตรงขอบเลยนะคะ ตัดขอบทั้ง4มุมเลยค่ะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ตัดทั้ง4ด้านเลย เห็นไหมคะ นี่ อีกเหลืออีกด้านหนึ่งเสร็จแล้ว ค่อยๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆตัดนะคะ กรรไกรเป็นของมีคมนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ พอเราตัดได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาตัดข้างในกันนะคะ ตามเส้นเลยค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ มันจะมีเส้นอยู่ คุณครูจะเด็กๆจะตัดแบบไหนก็ได้ แนวไหนก็ได้ก่อนนะคะ ตัดตามเส้นเลยค่ะ คุณครูมีเส้นให้ เห็นไหมคะ คุณครูขอตัดแนวตรงอย่างนี้ก่อนเลย ปึ๊บ เห็นไหมคะ ได้2แถบ ต่อไปคุณครูก็จะตัดแนวนี้ ต่อไปก็จะตัดตามเส้นนี้ นี่นะคะ ตัดให้ตามเส้นเลยนะคะ มีกี่เส้น ตัดตามเส้นทั้งหมดเลยนะคะ ตัดตามเส้นทั้งหมดเลย เสร็จแล้ว1แถบนะคะต่อไปคุณครูจะตัดแถบนี้มั่งนะคะตัดแถบนี้มั่งค่ะเด็กๆ ตัดเลยค่ะ นี่ ตัดอีกทีนึง ตามรอยเส้นเลยนะคะลูก ตามรอยเส้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะขั้นตอนเนี่ยแค่นี้เองนะคะง่ายๆเกมเราเกมภาพตัดต่อของเราง่ายๆนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเด็กๆก็สามารถเอามาเล่นได้แล้วค่ะ เด็กๆก็ต่อได้แล้วนะคะเด็กๆก็ต่อได้แล้วค่ะ เด็กๆก็เอามาต่อได้แล้วนะคะลองต่อซินะคะลองต่อซิ อันไหนดีเนาะลอง เรามาลองเราต้องลองกันนะคะเราต้องลองกัน ไม่ลองไม่รู้นะคะไม่ลองไม่รู้ นี่เห็นไหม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  อันนี้นะคะอันนี้คู่กับอันนี้ นี่ ต่อลองต่อต้องลองต่อนะคะเราก็เล่นกัน อันนี้จะเป็นการฝึกการสังเกตของเด็กๆนะคะฝึกการสังเกตของเด็กๆนะคะ อันนี้คู่กับอันนี้ต่อไป ต่อไป ต่อไป อันไหนเนาะ อันไหนเนาะ อันไหนเนาะคุณครูก็เริ่มหาแล้วค่ะเริ่มหาแล้วเริ่มหาแล้ว ใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่าเด็กๆจะต้องฝึกการสังเกตนะคะนี่เอ๊ะตัวนี้มันหายไปอ๋ออันนี้นี่ไง เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะฝึกการสังเกตว่าหัว W มันหายไปอุ้ยมันอันนี้หรือเปล่าเราก็ลองภาพดู เห็นไหมคะ เสร็จแล้วหุยต้นไม้เดี๋ยวคุณครูหาต้นไม้ก่อนดูซิใช่ไหม เราก็ลองดูนะคะ ตรงนี้เป็นรูปโลกรูปโลกรูปโลกเอ๊รูปโลกอันไหนเนาะ อันนี้ใช่หรือเปล่า เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังเป็นรูปโลกอยู่เห็นไหมคะนี่ มีหัวตัว S ด้วยนะคะ ต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไปเห็นไหมคะ เวลาเด็กเด็กเด็กเล่นเด็กๆก็ต้องฝึกสังเกตด้วยนะคะ นี่อันนี้อุ๊ยอันนี้มันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะหาตัว O เห็นไหมคะ ต่อไปอันสุดท้ายนี่เลยเห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เป็นเกมที่เด็กๆสามารถทำได้เองที่บ้านโดยไม่ต้องง้อคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของเล่นด้วยใช่ไหมคะ อันนี้มันจะเป็นการฝึกการสังเกตของเด็กๆด้วยนะคะ เป็นการพัฒนาและฝึกการสังเกตของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต เด็กๆถึงจะเอาภาพมาต่อได้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่รู้จักการสังเกต เด็กๆก็จะต่อภาพไม่ถูกนะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย